สบายดีเนาะทุกคนเนาะ
สบายดีเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เราก็ <coughs> มาเปิดคลิปเนาะ อ่า หลายๆคนก็น่าสิได้เห็นในคลิปสาวอาริตาเนาะที่อันเพิ่นแกล้งเราเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
จนว่าเราแบบขวัญเสียนะจนแบบไห้แบบจนไข้
หายจนเป็นไข้บ่เฮ้ย
เออ จนเป็นไข้จนนอนบ่หลับเลยประมาณเก้าโมงสิบโมงเช้าเนาะแล้วก็เพิ่นง้อเราเมื่อคืนนี้เราก็ยังเครียดอยู่เดะเทิงเครียดเทิงไห้ว่าแล้วก็สิไห้เด้
อืมเขายังคือกันเว้ากลับมาค่ะเพิ่นทันทีเพิ่นหั่นน่ะเอาเราเราซะเราเดี๋ยวเขาสิบ่เข้าใจเนาะเมื่อคืนนี้อ่าสาวปูหั่นแบบว่าประตูมันเป็นแก้วแบบนี้นี่เดี๋ยวปิ่นให้เขาเบิ่งเป็นแก้วแบบนี้แล้วเฮานอนแจ้งหั่นน่ะ
เออ เออ แม่น
แล้วข้อยก็เลยแบบย้านมันแสงส่องตาเฮาหั่นนะก็เลยว่าดึงผ้าม่านตัวนี้ข้อยคิดว่าผ้าม่านมันเป็นพื้นเดียวเด้เฮ้ยความคิดข้อยค่ะข้อยก็ดึงไปพุ่นแล้วข้อยก็ย่างไปทาครีมอีกบัดย่างกลับมาจะได้บ่เห็นตัวบักใหญ่หนึ่งทุกคนเลย
เออ อืม แล้วก็เห็นกับโกะเนาะเพิ่นก็
นี่
<laughs> เอาๆเบิ่งๆๆใช้คลิปตัวเพิ่นอันไปเปิดอะนะ
อืม
เบิ่งมือมันบักใหญ่ๆหนึ่งทุกคน
แต่อันเยืองอีหลี
นิ้วมันหั้นขนาดเรานั่งไกลๆน่ะก็ยังแบบ
ขนาด อืม
มันติ่งหยอบๆอยู่
ขนาดเราเห็นเครื่องโตเด้นี่นี่จะเบิ่งแต่นี่ก็พอเอานี่นี่
อืม
โอ้ยอันเยืองดิ
บัดนี้เพิ่นก็ต้มผ้าห่มเนาะใช้คลิปต้มผ้าห่มเพิ่นนะคะ นี่ทุกคน
เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิตัวนี้ขอยบอกเพิ่นให้ไป
เออ จ้าจักสิหัวจักสิไห้เด้ๆๆๆนี่ๆๆเห็นบ่เพิ่นไปเคลียร์กับโกะออกแล้ว
เห็นนะ
บ่ บ่ทันได้ฮอดซ้ำ อึบๆเพิ่นก็บ่เห็นในตอนเคลียร์มันอยู่ไสอยู่ไสเพิ่นว่าเราก็เป็นคนบอกเด้
เออ เฮาก็บอกอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มอยู่
เออ แล้วก็ตอนเพิ่นออกไปแล้วเนาะเฮ้ยเนาะบัดนี้เพิ่นก็ปิดประตูหา
อืมเพิ่นอัดประตูตันเฮาแทนที่สิเปิดไว้เฮาก็จั่งได้แล่นออกหั้นนะ
เพิ่นสิหยอกหั้นแหละแต่ว่าแบบกับโกะมันบ่หยอกเราเดะเนาะ
เอ อ เออผู้คนย้านหยอกบ่ได้ได้ไดเฮ้ยหัวใจสิวายญ้อน
คันมันได้ เออ บัดนี้เอิ้นพ่อเฒ่าหั้น <laughs> เอิ้นพ่อเฒ่ามาตีมาเอาออกให้
เอิ้นพ่อเฒ่ามา พ่อเฒ่าเลาเข้ามาแล้วเนาะสาวปูหั้นแล่นออกไปก่อนบัดนี้ NongLat สิแล่นนำก้น
เออ โตเราก็เครียดคือกันเดะเฮ้ยโตนะ
เอาก็เฮาก็ขอโทษเฮาก็คิดว่าโตสิแล่นพร้อมเฮาไปเลยเข้าใจบ่แล่นนำก้นกันไปเลย
เออโตสิ จักว่าพ่อเฒ่าตีมันบ่พร้อมเดะ
โตผัดยังจั่งซี้อยู่ บัดพ่อเฒ่าผัดบ่อันนี้บ่บ่ฟังเฮาบัดนี้เฮาว่าพ่อเฒ่าเฮาออกให้เฮาออกก่อนพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าแล้วก็
เออ เออ มันอยู่ไสล่ะก็เปิดหาแล้วเห็นแล้วก็ฟึด <laughs>
มันอยู่ไส แล้วเปิดเห็นปึ๊บแล้วก็ตีเลยแล้วบ่ให้โอกาส NongLat แล่นข้อยหั้นแล่นวิดแหละ
เออ น้องรัฐก็แล่นกลับหลังเข้าห้องน้ำบัดนี้ อ้าว ทำอิฐน่ะเข้าห้องน้ำบ่ได้สังเกตเดะว่าประตูแบบมันเป็นโหว่หั้นนะ
อืม
ปัด อ้าว แนมเบิ่งปล่องว่ามันสิเข้าทางใดป๊าดเป็นรูแบบประมาณนี้พอดีดมโตมันหั้นน่ะบัดนี้พ่อเฒ่าก็ตีแบบมาใกล้แรงอะได้ฮ้องเอิ้นอาริตาไปแฮงไปเบิ่งในคลิปอาริตานะ
แม่น พอดีพอได้ยินเสียงฮ้องจากหูเขาว่า NongLat อัดประตู NongLat เขาว่า
จนไห้จนสะอื้นแบบ
เขาบอก
สตันไป
ขอยฮ้องอยู่พู้นจะเบิ่งขาข้อยเจ็บเนี่ยข้อยยังแล่นปวดตื่นเช้ามาปวดเลย
เออ แล้วก็มื้อนี้เพิ่นสิ พาเราเพิ่นสิง้อเราเพิ่นสิพาไปสระหัวสระหางกินข้าวกินน้ำทุกคนเราก็สิติเครียดเพิ่น
เพิ่นสิเออ เพิ่นสิไถ่โทษ อืม
จนว่าฮอดมื้อสิเมือเนาะเฮ้ยเนาะ
ภาษากติเครียดคลิปนี้ก็ได้เอ้าเพราะว่าคันลงคลิปนี้เพิ่นคือสิรู้แหล้วว่าเราติเครียด
เออสิ เออติเครียดซะ แม่นจั่งใดก็ขอบใจพ่อเฒ่าหลายๆเด้อบอกอารันมาก็อารันแฮ่งย้านกว่าผู้หญิงอีก
โทรหาทำอิฐเนาะโทรหาคิดว่าสิโทรหาอารันแล้วคิดว่าโอ้อารันคือสินอนแล้วโทรหาแมตตี้เอาเพราะว่าเพิ่นให้นมลูกทุกๆสองชั่วโมงเด้โทรหาเพิ่นว่าอารันรับอารันลงมาแหน่ด่วนๆด่วนๆอิหยังเพิ่นว่างูเข้าห้องบ่เพิ่นว่าซี้แหละ
เออ
เออลงมาก่อนด่วนๆอืม
บอกคือว่าย้านได้งูเข้าห้องบ่อันนี้บ่ได้งูเข้าห้องผู้ใดบ่ย่าง
เออจักแม่นข้อยสิไปอยู่ไสแหละ
มันก็สิชูๆๆแฮ่เราติงเคียงแฮ่บ่ได้งูหั้น
มีแต่ข้อยจักข้อยสิ
ต่างแต่ว่าแบบว่า
เกาะอยู่ไสแหละคันงูก็ได้
มันบ่มีบ่อนเข้าต่างแต่ว่าประตูนี้บางคนเขาเข้าแล้วก็
บ่อาจอืมมันก็เลยลักเข้าจั่งซี้นะ
บ่อัดเนาะ ลืมอัดแล้วมันลักเข้าเราก็บ่ได้สังเกตเดะว่ามันสิเข้าตอนใดแล้วมันก็เข้าไปดิอยู่ผ้าอยู่อิหยังนี่นะใครแต่แบบแบบมันเป็นกับโก้แหน่คันเป็นอย่างอื่นแต่ก็
อืม แม่น อืม อีต้นก็อีอีต้นทั้งอีต้นทั้งน้องรัฐแล้วก็ทั้งอีต้นทั้งพ่อเฒ่าเจ้าตาบ่เห็นหุ่งทุกคนเอ้ยตอนนั้นหั้นเราหั้นคาคอกับแม่แหล่เนาะ
ย้านย้านซี้นะ เออ
คาวิดีโอคอลกับแม่แหล่เดะ
ย้านเดะ
ย้านเดะแบบว่าหาคนเว้านำหั้นนะแล้วผัดว่าสิว่าสิถ่ายพ่อเฒ่าก็พ่อเฒ่าก็ตาบ่เห็นหุ่งแกล้งเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้อยู่ตี้ตี้มั่วเลยนะแถวนี้
แบบว่า
อ่านำรถละ
ไปเดี๋ยวจั่งเจอกัน
เอ๊ะพอดีอาบอยู่
คือว่าแหละเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิไปสระผมเนาะน้องรัฐเนาะ
อาบอาบ เออ
หากินข้าวกินยาเด้อเฮ้ยเด้อ
สิสิกินยานำว่าหายาในกระเป๋าอันนั้นบ่ได้ถือมาซ้ำมีแต่ยาดี
เออนำแม่เฒ่าน่าจะมีติ
ดี ดีไอบ่
อาริตะถามนำแม่เฒ่าให้น้องรัฐแหน่เด้อบ่ซั้นเราก็
ตอนออกไปซื้อ
ซื้อ
ออกไปซื้อ
อยู่นอก
เอาก็ได้ดังแขกก็ขึ้นเต็มอยู่
ก็ได้อืม ซื้อมาไว้โลดยาดีหวัดดีไอดีไข้
อืมเป็นอันนั้นเด้เป็นหวัดนำแอร์ก็พอแห้งเลยนะแอร์รถ
<coughs> โอ๊ย <coughs> โอ๊ย
ของรายเดือนเนาะ
เออมันบ่ถูกกับรถ
แล้วนำเอแล้วก็อยู่
ขี่มาแต่มุกดาหารก็ปวดฮากเด้อ
แม่นบ่เฮ้ย
อืม
บ่เราพักผ่อนบ่เพียงพอมื้อนั้น
อืม
บ่เป็นว่าแต่อันนั้นขึ้นรถค่ะ
เรา แม่นบ่ตัวบ่ได้นั่งหน้าเนาะมื้อนั้นเนาะ
มื้อ มื้อมากับไอ้เผิ้งอันนั้นหั้นก็ยังปวดฮาก
อืมคนคันคนเมารถนี่เขาให้นั่งทางหน้าเดะมันได้เบิ่งแบบทางหั้นนะ
อืม
เราเบิ่งข้างหลังแบบว่าเราบ่ได้รู้เดะแบบว่ามันก็เฮ็ดให้เมารถไปทุกคนไปอาบน้ำก่อนสิออกไปนอก
อาบก่อนเด้อผู้ใดอาบโลดเด้อ
อาริต้า
อาบสองโอ
อุ้ยช่วยหน้าก็บ่เบิด
เฮ้ยมีส่งให้หมู่นุ่งบ่ส่งขายาวตอนนี้มาซะหัวบ่เฮ้ย
ไข้แตก
ไข่แตก
ตอนเช้านั้นบ่ได้มีไข้เดะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแบบปากร้อนร้อน
คอยว่าสิไข่ตื่มแหละสระหัวเนี่ย
อืม
เออ
น้ำมันกันเย็นอยู่จ้ะ
คันบ่สระก็มันมัด
นอนบ่หลับเด้อเฮ้ย
เออ หนักหัว
ใช้บริการหยังนี่
มาดิมาเขียวขี้โฮนี่
บ่บ่เอื้อยน้องบ่นี่ปานใด
เป็นไง
บ่ย้านหูหนวกบ่
<laughs> อย่าพูด
บ่ยันหูหนูเอาวะ
อย่าเลยซะ
ว่าสิติเฮ็ดคลิปเครียดให้เพิ่นเนาะ ตีกันก่อนซ้ำ
อืมไปยาซะ
โอ้สิมาเครียดข่อยบ่ได้ได้ได้
เออ ได้
บ่ได้จะได้หมู่เขียนแหละ
ได้ขี่
เออ
เครียดแล้วได้ขี่รถตู้มือ
เออ
เอาหมู่ก็สิขี่รถตู้เมื่อคือเก่าอยู่
มามาแดกเพราะว่าหมู่มื้ออะไรยังให้หมู่มาหาแล้วบัดนี้
เอาเครียดเครียดแล้วสิหนี้กันเนี่ย
ว่าสิเอา
เครียดอีสางหมูก็พามาซาหัวนี่จ่ายค่าซ่าให้นี่
เอ้
ง้อแล้วได้นี่
ย ได้
แต่แท้
เอาว่า
หมูซอยชีวิตชุมเพิ่นยังว่า มาเครียดให้หมูซ้ำ
ซอยแม่งยังปิดประตูลัดหมู
เออ
อันนั้นเฮ็ดหยอก
เออ
คำว่าซอยคำว่าสามหมู่ก็เออ
คอยก็ไปเอิ้นบ่เฒ่าเอาออก
หยอกแบบ ถ้าออกนำมาทัดนะ
เออ
เพิ่นหัวเด้หัว <laughs> เด็กเพิ่นก็อัดประตูแล้วก็ย่างไปทางหลัง
ข่อยจะสิตัดจากได้คลิปแล้วก็ยังหัวอยู่
ถากซะนะ เออ ทางนี้ก็พากันเข้าห้องน้ำ
ตัดลงเลี้ยวๆแล้วแหละ
ว่ามันก็ถึงแห้ง
ก็สิเป็นหยังมันก็อึกกระทึกของมันจักสั่นแหละของความจริงดิ
เอาสิเอาตัวเด็ดๆลงหลาย
เฮาบ่ได้เรียบร้อยเด้เฮ้ย
กระโกะอะไรกระโตบักใหญ่เป็นตาย้าน
เออ
ส่ำโตแข ใหญ่ใหญ่ แต่ก็แบบ
เนาะ
สีมันแบบแจ้งอีหลีเนาะแบบลายมันนะ
เออ ยาก่อนซะเนาะเฮ้ยเนาะ
เป็นตุ่มเป็นตุ่ม
สระผมก่อนโคขอเวลาไปสระผมก่อน
บ่รู้ว่าสิไข้ตื่มหรือว่าสิมีแรง
เอาถ้าเบิ่งตอนแรกเฮ้ย
เอากันได้ได้เลยกันสอบกะ
เออเฮ้ยเฮาสิเอาโตอยู่ดอก
ไข้สิว่าไข้นำกันสิว่าอีเด้อเนาะ แม่นอยู่บ่
ๆว่าไง
ตัวเลขออกหมูเห็นบ่แล้วคอมเมนต์ว่าคัก
เอ อ
บ่เลขหมูหักแล้วล่ะ
ตัวละไห้อันนั้นระหว่างเมื่อคืนนี้เนาะ
เออ
เพิ่นดีดให้เออเพิ่นเป่าผมให้เด้ทุกคน
ดิสไหนแล้วนี่ เฮ้ย
เอ๊ก็ดี เออ ปิดประตูเมื่อคืนนี่ก็ดีคือกัน ปิดปั๊บแล้ว เออคิดว่าสิอั่นเปิดประตูแล้วก็เอิ้นเราออกไปเด้ เออเพิ่นหัวแล้วก็ปิดประตูใส่เรา ปู่ว่าฮึ ฮึอาริต้า
เห็นดูนี่
เอออาริต้า ไผดอกอะถ้าไปเข้าเขาไปอยู่ห้องน้ำไปเข้าไปแล้วก็ออกมา พากันเข้าไปแล้วก็ออกมา แล้วก็พากันมานั่งเด้พอดีจักก็เอิ้นพ่อเฒ่ามา
ได้ยินอยู่บ่อะนะ
ได้ยินอยู่เนาะ สิได้ยินแต่เสียงไล่ผมนี่แหละเราก็ไปฝากเอา
ลมลมไม่แรงเลย
บ่
พูดเลย
รอบ่หลายซื่อๆเทียบใส่ณเดชน์ก็
<laughs>
เกือบนิดหนึ่งก็ฮอด ความหล่อ
เออยังน้อยหนึ่งเนาะแสดงว่าเขาบ่ได้มักทางแบบสไตล์อ้ายณเดชน์บ่จัก
เนาะ
เออ เขาก็เลยแบบบ่สนใจซี้นะ เขามักสไตล์แบบบ้านบ้านบ่จัก
เออ
<laughs> อ้ายก็ว่า
มักสไตล์บ้านๆเนาะ
เจ้าหล่อโพดเดะเขาก็ มักแบบคนธรรมดานะ
บ้านมันก็เป็นมาเลยนะ มันก็ยังประมาณคือเก่า
ตัดเลยบ่นี่
ลอง
ตัดผมอยู่บ่เธอ
เออตัดแตกปลายออกซี้นะ
ตัดปลาย
หล่นอีกแล้ว
แอบมัก
โอ้ผู้สาวเนาะ
แตกแห้งเลยเธอ
โพดโพแท้พู้
อันหนึ่งออกมางามสีหางาม
เออ เอ้าจุบไมค์เบิ่ง จุบไมค์นี่ โพดโพเนาะ คือสิมาขนาดเนาะ
ม่วน แอบฮักข้างเดียว
พู้น อันนั้นผู้บ่าวเพิ่นไปเที่ยวทุกคน
บ่ได้แยงซื่อๆก็พอแหละ แลง
แล้วก็กลับ
แลงสิไลฟ์สดก็
เอ้ได้สดกับสาวไทยบ่
ไลฟ์สดก็ ไลฟ์สด TikTok
สิไลฟ์สดกับสาวไทยบ่
ยังบ่ทันเดือ
อืมคักแล้ว
มันบ่มีมันบ่มีดอกสาวไทยก็บ่บดบ่เป็นดอก
อ้า คือสิบ่อยากมาแล้ว สิมาตั๋ว
ฮะ
ตั๋วฮะ
โอ้ จักสิมีไผ
ตั๋วแล้ว
สรุปโทรหา
เมื่อหาพู้นแหละ
สรุปโทรหาผู้ใด
นอนแนว
แต่ผัวผัวบ่รับ
โทรหาผัวผัวบ่เว้านำเอาน้องเว้านำ
เออ ผัวแบบ บ่ได้เห็นหน้าซ้ำนะ บ่แบบเอาโทรศัพท์ให้หมู่ให้น้องเว้านำ
แนว เบิ่งคน คนงามๆเข้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสส่วนหลายมีแฟนเบิด
ผู้ใด ผู้ใด
มันสิโสดให้แหนมได้บ่ ส่องตัวใดก็มีผัวมีแฟนเบิด
เว้าอิหยังเกาะ
เว้าคนงามๆแถวนี้นะมาเฮ็ดงาน
เออเขาเขาบ่โสดว่าซั้นบ่
TikTok
เท่านี้แล้วบ่ทอดห้องแล้วโทรบอกแหน่
น้อยแน่ๆ
<laughs> ได้อีโต คนอันคนงามๆขาวๆเขาก็บ่แนมเบิ่งเพิ่นเห็นบ่แดดแล้วบ่นี่เฮ้ย
เอาแล้วมันจะตัดตัดเลยบ่
ตัดซื่ออยู่บ่ผวนผวนผวนไอ้มันเพียงกันไหนไอ้มันเพียงกันไหน
ต้องนานเลยนี่ กูแหล้วเจะของห่างจะมาตัด
ผมแบบผมเสียแฮงแฮงทุกคนสินะเออมันเหมือดผมเสียเสีย ผมมันตายสินะเบิ่งฟูจงหลงอยู่ ขอดมันได้นะ บ่แล้วจักสิยืด บ่บ่ทันพร้อม
เหี่ยวก็ได้
ไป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  เราก็ไปถอยยามาใหม่เบิด สองแสนห้ากับสาวปูพีเค พากันไข้ น้ำมูกไหลน้ำมูกย้อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาวปูพีเคก่อน เป็นหวัดเป็นไอทุกคน เป็นจั่งใดล่ะเฮ้ย
หนาวเฮ้ย
เย็นบ่
อืมเย็นหัวเลย
เย็นวาบเลยเนาะ รักษาแล้วก็แฮ่งสิเย็นกว่านี้หั้นนะ ตอนไปนั่งเป่าหั้นแฮ่งเย็นเดะหั้นเฮ้ยเออ
อืม แม่นบ่
จนแบบคนคิงดูแบบ บาดเดียวสินะ
หนาวเฮ้ย
เออ คันได้กินน้ำอันนั้นก็สิบ่อันนี้ปานใดเนาะ
อืมเออเออจักหน่อยเราไปหาซื้อน้ำอุ่นกิน
น้ำอุ่นหั้นนะ เออ เพราะว่าอยู่เรือนอาริตาหั้น มันหนาวเนาะเราก็ซื้อน้ำอุ่นใส่กระปุกไว้เนาะ
อืมมันหนาวแรงอีหลี
เก็บกึกน้ำเก็บความเย็นความร้อนหั้นนะ ไปทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยเจอกันเนาะ นี่ทุกคนหลังจากที่เรามาสระหัวเนาะ ก็พากันแวะซื้อปิ้งจีน ป๊าดแซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมแซ่บนะ
โดย
อืม เบิดแปดสิบเอ็ดพันแต่ว่าเราลดให้เหลือแปดสิบ ขอบใจเด้อ อันนี้น้องรัฐมากินแบบเอ็นไก่หรือว่าข้อ หัวเข่ามันหั้นน่ะ มันแซ่บมันแบบดึงๆ
ใน YouTube บ่
<laughs> สุกี้โม
แม่น
ขออภัยเด้อทุกคน
ร้อยปลายสองร้อยสามร้อย
เราก็บ่อัน อันนี้ปานใด
อันนี้มันเป็นลูกชิ้นปลาเฮ้ย
อืม
อืม
ลูกชิ้นปลา
อืม บ่แม่นเต้าหู้บ่
เต้าหู้
เต้าหู้เฮ้ย
ลูกชิ้นปลาก็ตัวเป็นตัวยาวๆ
อืมเราเว้าผิด อยากให้เบิ่งนำว่าตอนนี้จักโมง
บ่ เที่ยงคืน เบิ่งสภาพน้องดาทุกคน นี่ เสื้อแล้วก็ ไปถอยยามาใหม่ สองคนเบิดสองแสนห้า
โดยโดย
ของน้องรัฐ
โดย
แสนห้าของสาวปูหะ
ปิดเสียง
แสนหนึ่งเนาะ <laughs> ติดมานี่ทุกคน
แล้วก็ยาดีวัดแล้วก็ยา
แม่นบ่ แม่น
ยาหยังวะ
โอ้ยาดีวัดกับเอ่อสแตมติดขมับ
กับอันนี้นะยาอิหยังวะ
เออสแตมติดขมับเขาเอิ้นนะ
โดย
บ่ยากินหัวเข่าอันนี้นะ
โอ้ยาแก้ช้ำใน
อืมยาแก้ช้ำใน
ยาอักเสบอีสังซี้นะ
โดย
เพราะว่าสาวปูนั่นเพิ่นอิหยังกินยาแรกๆนั้นบ่ฮอดอาทิตย์เนาะไปให้หมอเบิ่งก็เลยว่า
แม่น เพราะว่าอยู่โรงหมอหั้นเขาให้แบบว่าแต่ส่ำนั้นหั้นนะ
อืม
สาวปูกินเบิดก็เลยแบบว่าบ่ได้ไปซื้อมากินตื่มเพราะว่าเราคิดว่ามันพอหั้นนะ
อืม อืม
อยู่ตายังบ่เคยจับเงินหลายปาน
เพราะโรงหมอจัดให้เดะ
เขาเขาก็บ่ได้ให้แนะนำคำ
นั้น
แม่น
แนะนำอิหยังซี้นะบ่
แม่นก็เลยว่ามันยังช้ำอยู่
อืมแล้วก็เจ็บ
แล้วมัน แม่นแล้วมาเจ็บแรงหว่างนี่แหละหว่างเราแล่นหนีกับโก้หั้นแหละ
เดินเรียนกับโก
ก็เลยเจ็บแรงก็เลยซื้อยามากินอีกไปถามแพทย์เนาะ
แล้วว่าจะต้องเจ้ากินฮอดหนึ่งอาทิตย์แล้วบ่แล้วว่าเราถามอิหยังซี้
อืม เพราะว่าข้อยก็ว่าอยู่มันคืออันนี้มันคือแบบให้น้อยแท้หั้นนะ
โดย
อืม
ให้กินแต่แบบแผงหนึ่งเอ้าแผงหนึ่งกินเช้าเพลแลง
อืม
หลังอาหาร
แผงหนึ่งก็สูงสุดก็
สิบเม็ดฮอดบ่สิบสอง
สามมื้อห้ามื้อ
อือ
หือ
เบิ่งเด้อเบิ่งแผงยานี่เนาะยาเรา
<laughs>
โดย
นี่แหละประมาณแบบนี้แหละ
กับยาดีหวัดอันนี้ยาแก้ช้ำใน
แม่นอันเนี้ยแบบนี้แหละเราให้ตัวนี้อีกกินสอง
อืม
ตัวนี้ยาดีหวัดเราเนาะ
ว้า
เพราะว่าเราเป็นหวัดอืมแข่งกันถอยยาเนาะเฮ้ยเนาะ
ติด แต่ว่ามีผู้เดียวนี่บ่ได้ติดหวัดนำเราเพิ่นแข็งแรงเดะผู้นี้นะ
อันลูกสิศึกษาเบิ่งเด้อ
อ้าทุกคนมาฮอดนี้เราก็สิได้อำลาพาจากเนาะฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์
ลูกสิเข้าไปศึกษาเบิ่ง
เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อสามสาวเราเนาะ
มาเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดคลิปหยังลงต่อไปเนาะทุกคนเนาะ
อืม แล้วเราสิเฮ็ดกิจกรรมอิหยังเนาะแต่ว่าอยู่นี่หนาวแรงนะ
หนาว
เจ้าคนเดียวบ่
ยากแต่สิตื่นเช้า พบกันคลิปหน้า
เปิดแอร์นี่
อีพี หน้าเด้อบ๊ายบาย
สิช่วยเหรอ
บ๊ายบาย
ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเบิดสามช่องเลยทุกคน
โดย